มากันที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค แปด จังหวัดสุราษฎร์ธานีเร่งดำเนินการป้องกันและปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใน เก้าสิบ วันตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลครับ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค แปด จังหวัดสุราษฎร์ธานีรับผิดชอบพื้นที่ภาคใต้ตอนบน เจ็ด จังหวัดได้รับมอบนโยบายการบูรณาการการแก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วนซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนและสำคัญของรัฐบาลอีกทั้งยังได้กำหนดให้เป็นปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาตินะครับและกำหนดพื้นที่ที่มีปัญหารุนแรงทั้งหมด ยี่สิบห้า จังหวัดเน้นเห็นผลสำเร็จภายใน เก้าสิบ วันนับตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า จังหวัดที่ต้องเร่งดำเนินการซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค แปด ครับ
นโยบายแก้ไขปัญหายาเสพติดเร่งด่วนจะต้องดำเนินการโดยให้ทุกหน่วยงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหา โดยจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเป็น ซี อี โอ ในการขับเคลื่อนงานลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติด เร่งนำผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา ควบคุมปัจจัยเสี่ยง จัดระเบียบสังคม เสริมสร้างปลุกพลังประชาชนให้ตื่นตัว และให้ทุกจังหวัดได้เร่งสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน โดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค แปด และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ต้องระดมความร่วมมือเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดเร่งด่วน โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อย่างไรก็ตามในพื้นที่จังหวัดอื่นๆที่รับผิดชอบ ก็ดำเนินการแก้ไขอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ
ช่วงเดือนมิถุนาถึง สิงหาคม ทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ความเห็นชอบในเรื่องของการดำเนินการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วนนะฮะเรียกว่าแผนปฏิบัติการเร่งรัด ยี่สิบห้า จังหวัด นะครับสำหรับในพื้นที่ภาคแปดภาคใต้ตอนบน เจ็ด จังหวัด ก็มีจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดเป้าหมายนะครับที่ต้องเร่งรัดดำเนินการตามมติครม.ดังกล่าว ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย เอ่อเป็นจังหวัดที่มีสถานการณ์ปัญหายาเสพติดหลายๆด้านนะครับทั้งด้านผู้ค้า ทั้งด้านผู้เสพผู้ป่วยจิตเวชนะครับรวมทั้งเป็นพื้นที่ที่ เป็นเมืองใหญ่นะในพื้นที่ภาคใต้จังหวัดหนึ่งนะจึงถูกกำหนดเป็นพื้นที่เป้าหมายกลยุทธ์